ต้องให้ออกมาให้ชัดให้เจนเด้อ โอ้ เป็นโตให้เป็นโตเป็นตน สะซ่าอย่างใหญ่มันเบิ่งบ่เห็นเด้
สามตัวตรงๆ เด้อย่าเต่าเด้อ
เป็นบ่อยู่เลขตัวเก่าซะบ่เนาะเนาะ อ่ะ ตัวนี้ผ่านไปเนาะ ตัวนี้บ่แล่นเนาะ เอาออก เอาตัวแรกเอา
ตัวแรกน้อง เพราะว่าเพิ่นบ่แล่น
ได้พอได้ มาซอยลูกซอยหลาน มันได้สามตัวเป๊ะๆ บอกว่าให้มัน คันสิเอาให้มันคือกันกับเลขน้องงัวก็ให้มันตรงกันเลยเนาะ สาวอ่อนเนาะ
จ้า
เทียนเฮาใส่เทียนใหญ่พอพี่น้องมื้อนี้ มันเลยว่างบ่ได้พี่น้องเอ้ย เนาะ สาวอ่อน เอา ตัวที่สอง ตัวที่สอง มันเป็นโตเป็นตนเด้อ มันเป็นตัวเป็นตนให้มันเป็น เลขไทยเนาะ
จ้ะ
เลขไทยเด้อให้เป็นเลขไทยเป็นตัวเป็นตน ให้มันชัดมันเจน จะเป็นตัวใดก็ให้มันเป็นให้มันได้สามตัวตรงๆ ให้10บ้านซาหาบ้านลือ ก็ย่าเต่านี่เด้อตอนนี้ ความหวังของคน ความหวังของคน เงินหน่อย เงินหลายเพิ่นก็อยากได้หลายอีกแล้ววะเนาะ อาจจะอยู่แล้วเนาะสาวอ่อนเนาะ
ค่ะ
เฮาสิเอาแบบรวบงัดตัดตอนเลยพี่น้องเลยบ่ต้องลีลาเลยเด้อพี่น้องค่ะ ได้ตัวใดคือเอาตัวนั้นเลย เอาสาวอ่อนเนาะ
จ้ะ
นี่ตัวที่สอง เอา
อืม
ขอสามตัวสุดท้ายเด้อเอาขอตัวสุดท้ายเนาะ
งามเนาะ
<laughs> บ่เป็นสามตัวเอาตัวอีกตัวสุดท้ายเด้อค่ะพี่น้องค่ะโอ้เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน มันสิบ่โสภาสถาพร เอามืออาจารย์ใหม่เด้อค่ะพี่น้องอาจารย์ใหม่
ตัวแรกนะไว้นี่พี่น้อง
ก็คือว่าคันมันออกมาอีก คันมันเป็นเลขที่เมื่อคืนนี้เนาะอันนี้มันตัวเดียวกันหมดแล้วเด้นี่สาวออก
ตัวหนึ่งพี่น้อง จ้ะ
เหลืออีกตัวเดียวพี่น้องค่ะ เฮา เฮ็ดเอาด้วยความบริสุทธิ์ใจเลยเด้อค่ะพี่น้องนี่มันสิเป็นหยังก็ให้มันเป็นเนาะพี่น้องเนาะ เอาเอาออกเอาของแท้พี่น้องบ่ต้องลีลาหลายยาวเลยพี่น้องเอา ตัวนี้ตัวที่สามขอให้สามตัวเป๊ะๆเด้อ เขียนให้เป็นเลขไทยให้ชัดให้เกณฑ์คือตัวนี้เนาะ
จ้ะ
ให้ชัดให้เกณฑ์คือตัวที่สองเนี่ยเด้อคักร้ายตัวแรกก็ชัด ตัวสามก็ให้ชัดเจนเป่งๆเลย หมุนติ่วติ่วมาแห้งเลยเด้อพี่น้องมื้อนี้ย่าเต่าเฮาบ่ธรรมดา หมุน รวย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  ให้ชัดให้เกณฑ์ให้ชัดให้เกณฑ์ ให้10บ้านซาหาบ้านลือย่าเต่าเฮา สมอายุหลาย จะว่าจะกี่ปีแล้วเนาะสาวอ่อนเนาะ
ค่ะ
ให้ชัดให้เจนเด้อสิเป็นตัวใดก็ให้ชัดให้เกณฑ์ ให้ลูกให้หลาน ได้โชคได้หมาน ผู้คนเบิ่งอยู่ทางไกลก็ให้ได้โชคได้หมานนำกัน ย้ำให้หล้นจะเป็นตัวใดก็ให้มันเป็นหล้น เอาแบบชัดเจนเลย ย่าเต่ามาขีดมาเขียนคุณครูบาอาจารย์ สิเป็นตัวใดก็ให้มันเป็นแบบ เขียนงามๆเด้อแหงปึกอยู่
เนาะ
อย่ามีเลสไนเด้ออย่ามีเลสไน เอาเต่งๆเข่งๆแข็งๆเอาให้ชัดให้เจนให้มันรู้ว่าเป็นเลขใด เอาให้ชัดให้เจนเอาให้ชัดให้เจนเด้อ
อืม
สาวอ้อเบิ่งออกเด้อ มาที่แล้วก็สาวอ้อได้ผ้ามาน
ค่ะ
นิ่งบ่นี่สาวอ้อ
นิ่งค่ะ
นิ่งแล้วเนาะ
จ้ะ
โอ้
ว่างให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งดูบาดนี่
ตัวที่สามพี่น้องเอ้ย สิว่างใดคนว่าใส่ให้ออกไปทางไหน
จักเป็นใดบุพี่น้อง เป็นเลขหยังบาดนี่ เลขหยังพี่น้อง
แต่07นี่ มั่นใจเนาะสาวอ้อเนาะ
เลขหยังพี่น้อง
เออ
มันสิแล่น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  แล่นมาจั่งใดพี่น้อง แล่นตึ๊ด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 
ขอความชัวร์ตัวอีกตัวเดียว ตัวสิประกอบ ตัวนั้นเบิ่งบ่ออก
เบิ่งบ่ออกอีหลี
เบิ่งบ่ออกมันเป็นตัวใด เอาสาวอ้อเนาะเบิ่งออกบ่สาวอ้อ
ค่ะ เบิ่งบ่ออกเลยค่ะ
อ้าวสิเป็นเลข8บ่สาวอ้อ078จังซี่บ่ คิดพ้อแล้ว
นิ่งเลย นิ่งไปนิ่งแล้ว
ไม่ได้078นะอ๋อ
078เลย
078ให้077ไปซั่น 077นะ คือบ่ เนาะ
7กับ7
7กับ7
มันเบิ่งบ่ออกพี่น้องเอ้
<laughs> ตัวสุดท้ายซอยตีได้พี่น้องนะ
ย
เนาะซาออเนาะ
ค่ะ พี่น้องเบิ่งบ่ออก
อันนี้ให้มันคืองูลอยน้ำ
เพิ่นให้แล้วพี่น้องค่ะ
เนาะ
ขอใหม่บ่ได้แล้วได้ส่ำนี้ 078
078 077เท่านั้นตัว ตัวใด เอาค่ะพี่น้องป้องไปค่ะสรุปนะคะพี่น้อง078นะคะพี่น้องค่ะ078พี่น้องเห็นเป็นตัวใดค่ะนี่เห็นเป็นตัวใดก็ลองคอมเมนต์มาเว้าสู่กันฟังเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเห็นพ้องกันบ่ แต่7น่ะงามเนาะพี่น้องเนาะ7สวย เป็น078หรือว่า077เท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะมันสิเป็นเท่านี้ล่ะเนาะมันบ่เป็นตัวอื่นดอกพี่น้องค่ะ078 077เอาตัดเลนขั้วเลนเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอามากระจัดขัดกระพานอันนี้เลขยาเตาเนาะ เอาสาวออมีสมุดปากกามานำอยู่บ่
บ่ค่ะ
โอ้เดี๋ยวค่อยไปเขียนแปะที่หลังแล้วค่ะพี่น้องเด้อ078 077เขาออก77มานี่รวยพี่น้องค่ะเพราะว่าบ่ได้กลับ เอาขอพี่น้องค่ะขอให้ FC แฟนช่อง ที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วก็ขอให้โชคดีมีชัยมีเงินใส่ตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีจ้า